บนเดี๋ยวโหขาดเยอะเลยอ้ำหาความแตกต่างระหว่างรูปอยู่
นนท์ไปทำไปทำ quest ไหม
quest นนท์มันอยู่แถวแถวบนซ้ายอ่ะ เอ้ย อ้าย
อ๋อ
เจนีนี่เป็น เจนีนี่ฆ่าอ้ำ เจนีนี่ฆ่าอ้ำอ่ะ
นนท์เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราอยู่ด้วยกัน
เจนีนี่ฆ่าอ้ำอ่ะในหมอกอ่ะ
สามคน
ก็อ้ำมัน
ไม่เธอนั่นแหละค่ะอาม
อ้ำมันโดนปาดคอ
เธอมาว่าฉันได้ยังไง
เจนีนี่นนท์ยังเดินไปไม่พ้น
เธอมาว่าฉันได้
นนท์ยังเดินไปไม่พ้นจอเลย เจนีนี่ฆ่าอ้ำแล้วอ่ะ เจนีนี่ปาดคออ้ำ
ไม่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  เธอเธอเป็นเธอเป็นห่านอะไร
เจนีนี่คือห่านคืออะไรวะ เจนีนี่ฆ่า
ห่านคือ
เธอเป็น
อ้ำ
ตัวที่เป็นคนดีครับ
ห่านอะไร
ถ้าเป็ดคือ
เออก็เป็น
นะเห็นไหม
คนร้าย
คนดี นนท์คือนนท์คือผู้โชคดี
เธอเดี๋ยวก่อน
อ่ะใครว่า
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
นนท์คือผู้โชคดี เฮ้ย เจนีนี่นั่นแหละเป็น
ไม่ใช่ละ
เจนีนี่เป็น
เข้าคุกทั้งคู่เหรอ
เจนีนี่ <laughs> นนท์นนท์อัด screen capture ไว้นะเจนีนี่ <laughs> เรื่องนี้ต้องถูกแฉ
อะไรนะ
นนท์อัดหน้าจอไว้
บ้า
เรื่องนี้ต้องถูกแฉ
ไม่ใช่
<laughs> แล้วเราจะออกไปยังไงอ่ะ
เฮ้ยออกไงวะ
เดี๋ยวเจ๊ก็ฆ่านนท์ดิ อย่านะ
บ้า
นนท์อัดหน้าจอไว้นะเจนีนี่
เฮ้ยฉันไม่ใช่ไง
ไม่เจนีนี่นั่นแหละ นนท์อัดหน้าจอไว้แล้ว
โอ้อัดหน้าจอเลยนะ
นนท์อัดหน้าจอไว้
อัดยังไงวะ
<laughs> นนท์จะไปอัพลง YouTube <laughs> เจนีนี่เป็นคนทำ นนท์จะ
ไม่ใช่นะ
เจนีนี่เป็นคนทำจริงๆ
เนี่ย
<laughs> นนท์คือผู้โชคดี
ต้องแบบ
แต่ผู้โชคดีคืออะไรอ่ะ
ต้องผ่าน
อ่านลองลองกดที่ตัวไอข้างบนครับมันจะมีบทบาทเขียนว่าอะไร
โชคดี ผู้โชคดีคืออะไร
ผู้โชคดี ผู้โชคดี เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกันก่อน ผู้โชคดี มันมีใต้ติ๊กเครื่องหมายถูกอ่ะ
อยู่ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวโดนปาด
ทำภารกิจให้เสร็จเพื่อเพิ่มเงินรางวัล คอยเอาตัวรอดจากผู้ตามฆ่าเพื่อไม่ให้อ้าเพื่อไม่ให้เงินรางวัลถูกขโมย <laughs> อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราอยู่กันสามคนน่ะ ก็คือก็คือถ้าเป็ดฆ่าตัวใดตัวหนึ่งก็คือเอ้ยก็คือเป็ดชนะ
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ไม่ครับไม่ครับ
ฮะ
ไม่ไม่เราเราต้องทำยังไงให้เราชนะ
ไม่ใช่ครับ
อย่าอย่าทิ้งกัน
ต้องไปโหวต ทางนี้ครับมาทางนี้ครับมาทางนี้
ฮะ คือถ้าอยู่กันสามคนคือคนใดคนหนึ่งตายก็คือเป็ดชนะ
เจนี่นี่โดดท่อสิ อ๋อ เจนี่นี่ไม่อยากตามมาใช่ไหม อืม ฮัลโหล
เออครับ
เจนี่นี่เป็นคนฆ่านนท์เป็นผู้โชคดีจริง
นนท์ถ้าเจ๊ถ้าเจ๊เป็นเป็ดเจ๊ฆ่าไปนานแล้วก็ชนะแล้วถูกไหม
ๆก็เจ้ฆ่าอ้ำอ่ะ นนท์ยังเดินไม่เจ้หมอกมันมาแล้วนนท์ยังเดินไม่สุดจอเลยแล้วเจ้ก็
ไม่ใช่ ใหญ่
ไม่แต่ถ้าเกิดแต่แต่แต่ถ้าเกิดว่านี่นี่เป็นทำไมนี่นี่นี่ไม่ปาดตั้งแต่อยู่ในห้องขังอ่ะ
ฆ่าอ้ำ
ก็ใช่ไง
เอ้าได้เหรอ ไม่ดิก็มีคนอยู่ข้างนอกนี่เกี่ยวไหม ฮัลโหล เฮ้ยโดนปิดปาก ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล
ไม่มั่นใจข้อมูล
เฮ้ยทำไมโดนปิดปากอ่ะ บวชเจนีนี่บวชเจนีนี่ <laughs>
เดี๋ยวโดน
เจนีนี่ฆ่าในคุกได้อ่ะอย่านะ
ป้ามันฆ่าไม่ได้นน
เฮ้ยงั้นแปลว่าเขาเหรอ
กาลิกา
เจ๊แปลอีกคนเป็นอีกคนเป็นคนฆ่าเหรอ
ฉันไม่รู้
ไม่ค่ะถ้าเจ๊ฆ่านนท์ไม่ได้นนท์ฆ่าเจ๊ไม่ได้งั้นเนี่ยเราก็วิ่งไปตีชิงเลย เฮ้ย
เอือโดนฆ่าแล้ว
ก็เป็นคนอย่างเงี้ย
<laughs>
คือตอนแรกไม่กล้าฆ่าเว้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราฆ่าแล้วเราจะชนะหรือเปล่า
ฆ่าแล้วชนะเลย
<laughs>
ลุ้นตั้งนานว่าไอ้เจนนี่เมื่อไหร่จะปาด
ไม่ก็ไม่รู้ไงเราก็เลยถามไงเราก็เลยถาม
เมื่อกี้มันมีนกโดโด้ด้วยไงพี่สิงห์